เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่หลายๆคน รู้สึกโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เป็นวันที่หลวงพ่อวิริยัง ได้จากเราไป หลวงพ่อวิริยัง เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น รูปเดียว ที่ได้เดินทางเข้าเมือง ปกติแล้วพระป่าก็จะอยู่ ต่างจังหวัดอยู่ในป่า แต่หลวงพ่อวิริยังเป็นลูกศิษย์รูปเดียว ที่เดินทางเข้าเมือง การเข้าเมืองของ หลวงพ่อวิริยัง เป็นการช่วยเหลือ คนเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะ เด็ก ยากจน จากทุกภาคของประเทศไทย ได้บวชเรียนเป็นพระเป็นเณร ได้มา พึ่งพาบารมีของหลวงพ่อ เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม คนเหล่านี้ ในสมัยก่อน มีโอกาสน้อยมากที่จะได้รับการศึกษาได้รับโอกาส ในการ มีชีวิตที่ดีในสังคม หลวงพ่อได้เปิดโอกาสนี้ ให้กับ คนเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อได้ตั้งวิทยาลัยสงฆ์กำแพงแสน ได้ส่งเสริมการศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นที่ พึ่งพาอาศัยของคนจำนวนมาก ทั้งทางกายและทางใจ ทางโลกและทางธรรม หลวงพ่อเป็นพระที่แท้จริง เป็นพระที่ ทำ ประโยชน์ในฐานะที่พระได้ อย่าง ไม่น่าเชื่อ หลวงพ่อทำงานหนัก ทุกวัน ที่อยู่ที่วัด ก็จะมีการฉันข้าว ร่วมกัน ทุกวัน มีการฟังเทศน์ เป็นประจำ ช่วงหลังมาหลวงพ่อ ได้ตั้งสถาบัน พลังจิตตานุภาพขึ้นมา ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศก็เป็นที่ พึ่งพิงของคนจำนวนมาก เด็ก ยากจน จำนวนมากที่ ได้บวชเป็นพระเป็นเณร ทั่วประเทศ หลายพันคน ได้เติบโตจาก ความเมตตากรุณาของหลวงพ่อ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ชีวิตผม ได้เห็นอะไรมากมายได้เรียนรู้อะไรมากมายได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เพราะหลวงพ่อ ฉะนั้นหลวงพ่อก็เหมือนกับพ่อของ พวกเราหลายๆคน ที่เคยอยู่วัดธรรมมงคลเคยอยู่วิไลสงฆ์กำแพงแสนร่วมกันมา วันนี้ หลวงพ่อได้จากเราไปแล้ว เป็นที่ โศกเศร้าเสียใจ เป็นอย่างมากสำหรับ พวกเราที่เป็นลูกศิษย์หลายๆคน ซึ่ง การจากไปของหลวงพ่อ ก็คือ เรื่อง ปกติทางร่างกาย แต่สิ่งที่หลวงพ่อ ได้สอน ได้ใช้ชีวิตเป็นตัวอย่าง มาทั้งชีวิต สิ่งเหล่านี้ จะไม่จางหายไป ลูกศิษย์หลายๆคน ยังปฏิพฤติยังประพฤติปฏิบัติตาม ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ลูกศิษย์หลวงพ่อ ยังเดินตามรอยเท้าของหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา วันนี้เป็นวันที่ พวกเรา ลูกศิษย์ทุกคน รู้สึกโศกเศร้าเสียใจกับการจากไป ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้พึ่งบารมีหลวงพ่อมาเป็นเวลาหลายปี ก็ขอแสดงความ เสียใจ เป็นอย่างมากกับการจากไปของหลวงพ่อ และก็ ขอยืนยันว่า จะเดินตาม เส้นทางที่หลวงพ่อพาเดิน ร่วมกับลูกศิษย์อื่นๆ ทุกคน เส้นทางแห่งธรรม เส้นทางแห่ง ความเมตตา คือสิ่งที่ หลวงพ่อมอบให้กับพวกเราทุกคน ก็ขอให้หลวงพ่อ ไปดีไปสู่สุคติ ตามที่หลวงพ่อได้ทำความดีความงดงามมาตลอดทั้งชีวิต พวกเราจะยึดถือเป็นแนวทางตลอดไป